บทที่ สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพหิวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพหิวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะ ภควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อาถาโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวา พาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทาวาสีสุเทเวสุอันตะระหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอาถาโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทวตาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ มหาสมโยปะ วะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิละขันติปันทิตาติ อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคัง อินทขีลังอโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณัง คตาเสนะเตคามิสันติปะอปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตัง ภะคะวันตานัง เอตปะมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุนาถาสาธุกัง นะมะสิกะโรธะภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลัง ปะติตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะลัลลีลา ลัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะนาวิลา ภิญญโยปัญจสเต ยตวาวนิกาปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสนีละเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปา ตุระหุยานังอามานุสานะสะทัสสะนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอะทะสัตตะเรงสะตังเอเกสหัสสานัง อามานุสานะมัทธสุงอเปเก นันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาอหงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสนีละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิกิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนางชาสหัสสาหิมาวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสรสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนางกุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญญโยนางสัตตสหัสสังยะขานังปะ ยิภุปาสติ กุมพิโลราชคาหิโกโสปะคสมิติงวะนางปุริมันจทิสังราชาทาตารัตโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตสภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวะนางทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตสภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวานางปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตปิตสภะหโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวานางอุตตรัญจทิสังราชาโกเวโลตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตปิตสภะหโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวานาง ปุริมาทิสัง ทะตะรัตโถ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จตุโรทิสา ทัทธะละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิเนทาสา อาคู วัญจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกะมะเสโทจะนิกินนุคันธุนิคันธุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิ จิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโกโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะโลสุริยวชสา เอเตจัญเยจะราชาโนคันธพาสหราชูภิโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอาถาคูส นาภสานาคาเวสาลา สหตันตัชชกา กัมพลสัตตราอาโคปายาคาสหยติภิยมุนาทะตะ รัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปะคัสมิติงวะนางเยนาคาราเชสหสา หรันตินิพพาทิชา ปักขิวิสุทธจักโข เวหายะสาเต วะนะมัชฌปัตตา จิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชา นะมาสิสุปันนะ โตเขมะมะกาสิพุทโธ สินหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตา นาคาสุปนาสระมะ สรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสวเสเต อิทิมันโตยะสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคะสา เวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมุจิ สหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะ นา จะนามะกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสูนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอาถาคูสาภูเทวาชลามัคคิสิขาริวะอาริธกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาทะจะ อจุตาจะ อนีชกา สุเลยะรุจิรา อาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทามนาภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามานุสุตมา คิทธาปโทสิกา อาคูอาคูมโนปโทสิกา อัฏฐาคุงหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทามนาภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วะนาง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคานัสสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สมามัตตาหาหาระคชามิสกาจะยัสสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุมโน โยทิสา อภิวัสติ ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวิญโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วะนาง เขมิยาตุสิตายามา กัฏฐกา จะยัสสสิโน สัมพิตกาลามเสถา โชตินามาจะอาสวานิมานรติโน อาคูอะถาโคปรนิมิตา ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวัญญิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวัตโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วะนาง สเทเตเทวานิกายา สัพเพนานัตตวัญญิโน นามันวะเยนะอาคัญชง เยจันเยสะทิสาสหปะวุฒชาติมัคขิลังโอคะตินนะ มะนาสวังทักขิโมคะตลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวะนางสหัสสะพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมาภิติฏฐติ สุอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาโค ปัญเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสะพรัมมะเก มาระเสมาภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะถะพันธะทะราเคนะพันธมัทโว สมันตาปะริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโกจินาง อิติตถะมหาเสโน กันหะเสนังเอเปสะยิ ปานินาตะละมาหัจจะสะรังกตวานะเพละวัง ยะถาปาวุสะโกเมโค ธะนะยันโตสะวิชุโก ตะ ทาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโทอะ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะโวคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสถาสาวเกสสเนระเตมาละเสมาอภิกันตาเตวิชนาถะภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวะพุทธศาสนาวีตะทาเคหิปกามงเนสังโลมันปิอินชยงสัพเพวิชิตะสังคามาพยติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ